สวัสดีครับสายลาครับผม ไปมื้อนี้เราจะไปต่อนกกันเนาะครับเนาะ ไปสองต่อเลยครับด่างกับบุญรอดครับผม ไปติดตามรับชมกันครับผม มีลุ้นบ่ครับสิได้ตัวบ่ ไปกันเลยครับผม
มันบ่เถียงไหม ใส่คนใส่ ไม่ตายก็บ่ลงแล้ว บ่ปากบ่ ใส่คนแดกๆอยู่กลางจอเลย หนีซ้ำ โอ้ยหนีซ้ำ
ครับผม บุญรอดก็ฮ้องอยู่ครับผมมันจะละ มาเจอไม้เสี้ยนโอ้งามแท้ โอ้ ไม้เสี้ยนไม้เสี้ยน สาวต่อนก เอาไว้เขา ไปเมื่อครับ ค่ำแล้ว บุญรอดฮ้องดีอยู่ครับ แล้วนกป่าเขาร่วม ประมาณสิบพุ่นละ หันบ่กล้าอั่น เถียงเพราะความ พูน พูนฮ้องอยู่ทางในพุ่นครับ ถ้าเอาผีล่มมานี่หงายท้องทวนตินี่ ไปผมเก็บเมื่อ เอามาสองต่อมันนี่เอาด่างกับ บุญรอดครับผม ไปครับเดี๋ยวเอานกลงกันครับ นี่แหละครับบุญหลอดครับ นกต่อเก่ง ตัวเก่งของอาจารย์ขั้นชิด ตัวตื่นๆนะจักหน่อยครับ พอเจ้าของใหม่ เอามาจากชลบุรีนะครับเนาะ นี่แหละครับบุญรอดบุญรอด คู่ดีอยู่ครับ นกปลาบกล้าห่องพ่อเขาควมเลย สุดยอดของเพื่อนอยู่ครับ ขอบคุณครับที่อาจารย์แบ่งมาให้เนาะครับเนาะ ไปครับผมไปเอาบักดางลงครับคำเหลียวเดี๋ยวแม่บ้านที่ให้ ครับผมเนี่ยมาเอาบักดางลงครับ ด่างด่าง ครับสั้นก็ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ นกเขารวมอยู่ครับสามสี่ตัว ผมใส่ฝ่าโหดมันคำมาคำมาสี่โมง ก็เลยต้องฝ่าใส่ครับ เลือกของบ่ค่อยดีๆบันได เพราะว่ามันสิคำถิ่มครับผม ไปครับผมเอาลงครับ นี่ครับผมดัง กันดีคู่ดีอยู่ครับแต่ว่านกปลามันบ่เข่านะครับ มันก็เข้ามาอยู่ บ่โดดเหยียบเข้ามาแล้วก็บินหนี้เข้ามาก็บินหนี้ ด่างเนี่ยประมาณ สี่ห้าตัวครับ เข้ามาบินหนี้บินหนี้ครับผม ไปครับเอาไป กลับบ้านครับผม ครับผมเนี่ยเอามาสองตัวครับบักดังครับไปบุญหลอดครับผม ไปกลับบ้าน เก็บกลับบ้าน ได้เสียวอยู่ครับ แต่ว่าถือว่าเขาหลายอยู่เจ็ดแปดตัวพุ่นบุญหลอดก็ได้ ด่างก็ดี ไปครับกลับบ้าน ครับรู้ไหม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเนาะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ